สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับปฏิพัทธ์ ออโต้อีกคลิปนึงแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะเรามาดูรถคอกเพลาลอยกันบ้างนะครับเป็นรถเข้าใหม่มาอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังหา Dmax นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว 1.9 ก็ดีนะครับเครื่อง 3,000 ก็ดีนะครับแต่วันนี้นะผมเอา 1.9 มา present มารีวิวให้กับคุณลูกค้าดูนะครับสำหรับใครนะที่สนใจนะครับรถคอกเพลาลอยนะครับใช้เงินออกรถน้อยๆนะฮะได้รถพร้อมใช้งานแบบนี้นะครับผมบอกเลยว่าคลิปนี้นะครับดูเลยต้องดูนะครับสำหรับวันนี้นะฮะเราอยู่เจ้า Isuzu Dmax นะครับตัว 1.9 เดิมโรงงานทั้งคันนะครับรถสวย body เดิมนะครับไม่ใช่ชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะฮะสีบรอนซ์เงินเดิมโรงงานนะครับกระจังหน้าสีเทาด้านนะครับแล้วก็โลโก้โครเมียมนะครับหลอดไฟหน้าฮาโลเจนนะครับสำหรับรถตอนเดียวเนี่ยภายนอกไม่มีอะไรมากมายนะครับเราดูสภาพเครื่องและเกียร์นะครับแล้วก็สมรรถนะในการใช้งานนะครับรับรองเลยว่าคันนี้นะครับเป็นอีกคันหนึ่งนะที่ตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าได้ดีมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูสภาพด้านข้างกันบ้างดีกว่านะครับที่ผมบอกไปทุกคลิปนะครับหรือว่าทุกไลฟ์สดนะฮะเราแถมแม็กคู่หน้าให้นะครับ CE 28 ขอบ 18 นะครับ CE ยางนะฮะ2 3 5 4 5 18 นะครับเบิกให้ใหม่นะฮะแม็กเบิกใหม่ยางเบิกใหม่นะครับปี 2020 นะฮะหล่อๆแบบนี้นะครับครบจบพร้อมออกทันทีนะครับลูกค้าไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะฮะและอีกอย่างหนึ่งครับที่สำคัญนะครับสำหรับคนที่จะออกรถคอกเพลาลอยนะครับเราลงเล่มให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับไม่ว่าคุณจะใช้งานในเชิงพาณิชย์นะครับหรือว่าใช้งานอะไรก็แล้วแต่นะครับถูกต้องแน่นอนนะครับอันนี้ลูกค้าไม่ต้องไปเสียตังค์ทำเองนะครับที่ร้านจัดการให้หมดทุกอย่างนะครับรถต้องพร้อมใช้งานทันทีนะก่อนถึงมือลูกค้านะครับสำหรับคันนี้นะเป็นไฟเลี้ยวแก้มข้างนะครับแล้วก็มือเปิดเป็นสีดำนะฮะเป็นการตัดกับตัวรถอีกนิดนึงนะครับเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถก็ว่าไปนะฮะสำหรับคันนี้ใส่ข้อให้เรียบร้อยนะครับและด้านหลังเนี่ยนะครับเป็นเพลาลอยนะครับใส่แม็กล้อกระทะผ่าขอบ 14 นะครับแล้วก็ยาง XCD ปี 2020 นะฮะของมิชลินนะครับผมต้องบอกอย่างนี้ทุกๆคลิปนะครับว่าทำไมเราถึงใส่มิชลินนะครับเพราะว่ามันเป็นยางสำหรับบรรทุกโดยเฉพาะนี่คือสิ่งที่ผมจะให้กับลูกค้าทุกคนนะฮะที่สนใจอยากจะออกรถตอนเดียว นะครับไม่ว่าจะเป็นตอนเดียวเดิมๆโรงงานนะครับหรือว่าจะเป็นตอนเดียวเพลาลอยนะครับเราเบิกให้ใหม่หมดทุกคันนะครับไม่ชอบคอกอยากได้เป็นตู้ทึบบอกนะครับเลือกความสูงได้นะครับเมตร8 2 เมตร2 เมตร 10นะครับคอกสูงคอกเสมอเก๋งนะครับลูกค้ามาเลือกเอาตามความต้องการเลยเดี๋ยวเราไปดูสภาพด้านท้ายกันบ้างดีกว่าครับอย่างสำหรับฝาท้ายนะสวยกริบนะครับไม่เคยชนท้ายมาแน่นอนนะสำหรับคันนี้นะครับไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับ ส่วนช่วงล่างนะครับเดี๋ยวผมจะตัดไปตรง point ให้ดูเลยนะครับวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมีการยก point ให้ดูนะครับพวกช่วงล่างโช้คแหนบนะครับแชสซีนะครับแล้วก็ตัวล็อกแหนบตัวล็อกหูโช้คอะไรแบบนี้นะครับว่าเป็นยังไงสวยแค่ไหนนะครับไปดูกันได้เลยยกโชว์ให้ดูเลยนะครับว่าอยากได้แบบนี้นะครับลูกค้า request เข้ามาเยอะมากนะครับจัดไปนะฮะเดี๋ยวเรามาดูส่วนรายละเอียดหลักๆกันก่อนนะครับสำหรับอย่างแรกนะฮะแหนบนะครับฝั่งละ13 แผ่นนะครับ จัดเสร็จให้เรียบร้อยนะครับเบิกใหม่นะครับสวยกริบเลยนะฮะแล้วก็ฐานโช้คเนี่ยสร้างนะครับโช้คฝั่งละ3ตัวนะครับตรงเตงแบบรับน้ำหนักโดยเฉพาะนะฮะแจ๋วเลยนะครับสำหรับพวกช่วงล่างอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็เพลานะครับพร้อมเบรกมือนะฮะใช้งานได้ตามปกตินะครับช่วงล่างนะฮะบอกเลยว่ารถคันนี้นะสภาพพร้อมใช้งานทันทีนะครับหรือว่าจะได้แหนบกี่แผ่นอะไรแบบนี้นะครับเรามาคุยกันหน้าร้านอีกทีหนึ่งนะครับอยากได้แบบไหนนะครับลูกค้าขนอะไรนะครับบรรทุกกี่ตันนะครับเรามาคุยกันอีกทีหนึ่งนะฮะบอกเลยว่าจัดให้ได้ตามคำขออยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะยกลงนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันนะครับบอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยพิเศษจริงๆนะครับเรายกขึ้น point ให้ดูเลยนะครับว่าของที่เราใส่ให้นะครับกับรถที่มันมาแบบนี้นะฮะสวยแค่ไหนนะครับแล้วก็รถพร้อมใช้งานมากแค่ไหนนะครับใครสนใจนะฮะรีบติดต่อได้เลยนะครับไปเรามาดูในส่วนของห้องโดยสารกันไหมครับสำหรับภายในนะฮะคอนโซลหน้านะครับก็จะเป็นสีดำหมดเลยนะครับแล้วก็มีแอร์แบ็กมาให้ครบทุกจุดนะครับคอนโซลกลางนะฮะก็เป็นเล่น CD วิทยุ MP3 นะครับแล้วก็เสียบ USB แล้วก็ AUX ได้นะครับส่วนแอร์เนี่ยเป็นแบบปรับ manual อยู่นะฮะสำหรับตัว S กับตัว B นะครับมันจะแตกต่างกันตรงกระจกนะฮะสำหรับตัว B นะครับจะได้เป็นกระจกมือหมุนนะครับส่วนตัว S เนี่ยจะเป็นกระจกปรับไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็มีcentral lock ให้นะครับแล้วก็ได้เป็นเกียร์ manual 6 speed นะฮะสำหรับคนที่ 1.9 นะครับผมต้องบอกนิดนึงว่าแต่งสักนิดแต่งสักหน่อยนะครับเติมนิดเดียวนะครับวิ่งแน่นอนนะครับไม่น้อยหน้าใครแน่นอนนะสำหรับตัว 1.9 นี่นะครับส่วนเบาะนะฮะได้เป็นเบาะหนังสีเทานะครับสภาพมีร่องรอยการใช้งานบ้างเล็กน้อยนะฮะแต่ว่าดูแล้วเนี่ยไม่น่าเกลียดนะครับทั้งเบาะคนนั่งขับแล้วก็เบาะคนนั่งข้างนะครับสภาพยังสวยอยู่นะครับเดี๋ยวเรา clean ทำความสะอาดให้ใหม่หมดนะครับก่อนถึงมือลูกค้า นะครับภายในก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องบ้างดีกว่าครับไปสำหรับคันนี้นะฮะได้เป็นเครื่องยนต์ 1,900 ซีซีนะครับตัว Blue Power แล้วเรียบร้อยนะฮะห้องเครื่องสวยกริบนะครับไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับคานหน้าแก้มข้างเม็ดอาร์คตะเข็บทุกอย่างเดิมจากโรงงานหมดทุกจุดนะครับแผ่นเพจสติ๊กเกอร์มอกนะครับแล้วก็แผ่นกันความร้อนนะครับอยู่ครบเดิมจากโรงงานหมดเลยนะฮะคันนี้เติมนิดๆหน่อยๆนะครับเปลี่ยนยางเป็นใส่ท่อแทนนะครับเพิ่มความสวยงามให้กับห้องเครื่องอีกทีหนึ่งนะครับไอ้พวกรายละเอียดเพิ่มเติมอะไรแบบนี้นะครับว่าคุณประโยชน์มันเป็นยังไงเนี่ยลูกค้าไปดูใน YouTube ได้นะครับตรงนี้ผมไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะครับส่วนต่างๆนะครับบอกเลยว่าห้องเครื่องสวยกริบนะครับรถคันนี้สภาพพร้อมใช้งานทันทีนะครับสำหรับคันนี้นะครับ Isuzu D-Max ครับตัว 1.9S นะครับรถปี 2017 นะครับราคาอยู่ที่ 499,000 บาทนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ D-Max คอกเพลาลอยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะครับเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด Subscribe นะครับเดี๋ยวมีคลิปออกมาให้ลูกค้าดูอีกเรื่อยๆผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับสำหรับตัว 1.9 D-Max แบบนี้นะครับเราไม่ได้มีแค่คันเดียวนะครับเรามี 6-7 คันนะครับแล้วเราจะมีเพิ่มเติมเข้ามาอีกเรื่อยๆนะฮะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับรีบติดต่อมาทันทีนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันที่ร้านครับ